สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของรากที่3นะคะ นั่นก็คือการพาทำแบบฝึกหัดนะคะ 2.4 นะคะกไก่เนาะ รากที่3ก่อนอื่นทุกคนต้องมารู้ความหมายของรากที่3ก่อนนะคะ รากที่3เนี่ยก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วนะคะ ได้จำนวนนั้นๆ ถ้าคุณครูต้องการหารากที่3ของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้ a นะคะ สัญลักษณ์ก็ใช้ในลักษณะนี้เลย ปกติรากที่2เนี่ยก็จะมีแค่ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นรากที่3ก็จะมีเลข3ไว้นะคะ อย่างอันนี้อ่านว่ารากที่3ของ a นะคะอ่ะไปดูแบบฝึกหัดที่ 2.4 กไก่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าจงหารากที่3ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เขียนว่ารากที่3ของ27นะคะ คือนี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะ ทีนี้เราก็มาหาเหมือนเดิม เหมือนกับการหารากที่2เลยค่ะทุกคน ก็คือการแยกตัวประกอบนะคะ ครูขอใช้วิธีการแยกตัวประกอบง่ายดีนะคะ 27 แยกเลย 3 เท่าไหร่คะ เอาแม่ 3 เลย 3 9 27 นะคะ 9 ก็คือ 3 3 เป็น 9 ทุกคน 27 มันคือ 3 คูณกัน 3 ครั้ง นี่เห็นไหมมันคือ 3 คูณกัน 3 ครั้ง นี่นะคะ ทีนี้นะ การหารากที่ 3 ก็คือการหารากที่2เนี่ยคือหาตัวที่ซ้ำกัน 2 ตัวเนาะ แต่ทีเนี้ยรากที่ 3 ก็คือหาตัวที่ซ้ำกัน 3 ตัวทุกคน และก็ดึงออกมาแค่ตัวเดียว ดังนั้นข้อนี้เราตอบได้เลยค่ะ รากที่3ของ27 ก็คือ 3 แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เราต้องการหารากที่ 3 ของ 40 นะคะ นี่สัญลักษณ์ก็คือแบบนี้นะคะ ทีนี้มาลองแยกตัวประกอบดูทุกคนแอบทดก่อนนะคะ แอบทดก่อน ทด 40 นะคะ ลงท้ายด้วย 0 เอาแม่ 2 เลย 2 2 เป็น 4 2 0 เป็น 0 แม่ 2 อีกนะคะ 2 1 เป็น 2 2 0 เป็น 0 แม่ 2 อีก 2 5 เป็น 10 ค่ะทุกคน ทีนี้ทุกคนคะ เราก็เอามาเขียนเลยนะคะ เราสามารถเอามาเขียนเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ 40 ก็คืออะไรเอ่ย 40 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัว และก็ 5 คูณกันแค่ 40 ก็คือนะคะ 2 คูณกัน 3 ตัว แล้วก็คูณกับ 5 นะคะ นี่ 2 คูณกัน 3 ตัว แล้วก็คูณกับ 5 แบบนี้ ทีนี้เราจะมาหารากที่ 3 เนาะ ทุกคนคะ มันมีแค่ 2 ที่มันซ้ำกัน 3 ตัว แต่ว่า 5 มันไม่มีเพื่อนค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราติดรากไว้เลยค่ะ เราติดรากไว้เลยแบบนี้ นี่ ติดไว้เลย 40 ไว้แบบนี้เลยนะคะ เราตอบแบบนี้เลยนะคะ ใส่สัญลักษณ์ไว้แบบนี้เลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เขาให้หารากที่ 3 ของ 512 นะคะ คือใส่สัญลักษณ์ไว้ก่อนเลยนะคะ อ่ะ ก็ลองแอบทดดู อ่ะ ครูขอมาทดตรงนี้นะ ทดตรงนี้ เอาตรงนี้ไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ ขอทดไว้นะคะ512นะคะ512ตั้งหารดูนะคะเอาแม่2ก่อนเพราะลงท้ายด้วยเลขคู่เนาะ2 2เป็น4นะคะทด1เป็น5ต่อไป2 5เป็น10นะคะทด1นะคะเป็น11ต่อไป2 6เป็น12ค่ะลงท้ายด้วย6เป็นเลขคู่นะคะ2 1เป็น2 2 2 4ทด1เป็น5 2 8 16ค่ะ ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกแล้ว2 6 12 2 4 8ค่ะ เอาแม่2อีก2 3เป็น6 2 2 4นะคะ ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกแล้วนะคะเอา2ไปหารอีกนะคะ2 1เป็น2 2 6 12ค่ะ2อีกนะคะ2 8 16 2 4เป็น8 2 2เป็น4นี่ พยายามไล่มาทีละตัวแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าใครยังไม่คล่องนี่พอเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วก็ลองเอามาเขียนดูซินะคะ นี่ รากที่3ของ512นะคะที่หาได้เมื่อกี้ นี่คือ2คูณกันกี่ตัวนี่เราก็ลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวเลยนะคะเขียนให้เป็นระเบียบ1 2 3 4 5 6 7 8และก็9นะคะ เราต้องการหารากที่3เนาะก็หาดูซิว่าซ้ำกัน3ตัวดึงออกมาเลย นี่คูณกับ นี่ซ้ำกัน3ตัวดึงออกมาตัวหนึ่ง คูณกับ2ก็ซ้ำกัน3ตัวนะคะคูณออกมาแค่ตัวเดียว ดึงออกมาแค่ตัวเดียวนะคะก็คูณกันเลยค่ะก็เท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณ2เป็น4 4ไปคูณอีก2ก็เป็น8ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ8เลยนะคะ สำหรับข้อที่3ก็ผ่านไปต่อไปนะคะไปดูข้อที่4ได้เลยค่ะ ข้อที่4นะคะ รากที่3นะคะของ650คือ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาแอบทดก่อนเนาะมาแอบทดก่อน650ลงท้ายด้วย0นะคะแน่นอนเลข2หารได้ค่ะเอาเริ่มตั้งแต่เลขง่ายๆเลย2 3เป็น6 2 2เป็น4นะคะทด1เป็น5ต่อไปก็2 5เป็น10นะคะลงท้ายด้วย5แม่5ค่ะ5 6 30นะคะทด2เป็น32นะคะต่อไป5 5เป็น25ค่ะเอาแม่5อีก5 1เป็น5นะคะทด1เป็น6 5 3 15ทุกคน13ไม่มีเพื่อนแล้วนะคะทีนี้650เนี่ยมันคือเห็นไหมมันคือ2คูณ5คูณ5คูณ13ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีซ้ำกัน3ตัวเลยเพราะเราต้องการหารากที่3เนาะดังนั้นเราก็ติดเครื่องหมายเลยค่ะนี่ติดเครื่องหมายไว้เลย 650 แบบนี้ ก็ตอบเลยค่ะ ตอบแค่นี้เลยนะคะสำหรับข้อที่ 4 เนาะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่ 5 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ต้องการหารากที่ 3 ของลบ27ส่วน64 นะคะ ก็ใส่สัญลักษณ์มานะคะ จริงๆ เครื่องหมายลบอันเนี้ยเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนนะ เครื่องหมายลบตรงเนี้ยมันจะไปอยู่กลางก็ได้นะ อยู่ตรงเศษหรืออยู่ตรงส่วนก็ได้ แต่ว่าเวลาเขาจะเขียนเขาจะเขียนนิยมไว้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงเส้นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ครูจะเอาลบมาไว้เป็นเศษตรงนี้นะ นี่เป็นเศษอย่างนี้ไว้บนเศษ แปลว่าเศษของเราก็คือลบ27นะคะ เราก็ต้องหาทั้งเศษและส่วนหารากที่ 3 ทั้งเศษและส่วนออกมา ครูก็จะใช้วิธีการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะ ง่ายดี นี่เขียนไว้ก่อนนะคะ เศษ นี่มีเศษกับส่วนเนาะ ดูเศษก่อน ครูจะดูเศษก่อน ลบ27นะ เศษได้แล้วต่อไปส่วนนะคะ นี่2ซ้ำกัน3ตัวดึงออกมาตัวหนึ่ง ต่อไปอีกอันหนึ่งก็ซ้ำกัน3ตัวดึงออกไปตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับลบ3ส่วน4นะคะ สำหรับข้อนี้เราก็ตอบเลยว่าลบ3ส่วน4นั่นเองนะคะ รากที่3ของลบ27ส่วน64เนาะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่6ได้เลยค่ะ